เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
19 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปาริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
ตำรวจสภ.เมืองสระแก้วค่ะจับยาบ้า 4,000 เม็ดซ่อนอยู่ในกรองอากาศใต้ฝากระโปรงรถยนต์เก๋งค่ะ พันตำรวจเอกจิรวัฒน์ศรีพัฒน์สิทธิกรผู้กำกับการสภ.เมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.เมืองสระแก้ววางแผนทำการล่อซื้อยาบ้าจากนายณัฐีอายุ 35 ปีอยู่ตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีหลังสืบทราบว่านายณัฐีเป็นเอเย่นที่นำยาบ้ามาส่งให้พ่อค้าในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจึงได้ให้สายลับทำการสั่งซื้อยาบ้าจำนวน 4,000 เม็ดและให้นำมาส่งที่นัดหมายค่ะต่อมานายณัฐีได้มาถึงที่นัดหมายเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุมตรวจค้นภายในตัวและในรถไม่พบของพบยาเสพติดจึงได้คุมตัวมาตรวจสอบและตรวจค้นที่หน้าสภ.เมืองสระแก้วและให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นอย่างละเอียดจนพบของกลางยาบ้า 2 มัดจำนวน 4,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกรองอากาศใต้ฝากระโปรงรถยนต์เก๋งโตโยต้าวีออสสีบอลทะเบียนกไก่นหนู 8243 นครปฐมค่ะซึ่งจากการสอบสวนนายณัฐีรับสารภาพว่านายเล็กพ่อค้ายาเสพติดจังหวัดสระแก้วได้ทำการสั่งซื้อยาบ้าจึงได้นำไปรับยาบ้ามาจากเอเย่นรายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมาจำนวน 4,000 เม็ดในราคา 40,000 บาทเพื่อนำมาส่งให้กับนายเล็กที่จังหวัดสระแก้วในราคา 55,000 บาทและอ้างว่านำมาส่งครั้งแรกที่จังหวัดสระแก้วแต่ว่ารับยามาเคยมีการถูกดำเนินคดียาเสพติดมาก่อนค่ะ มาดูที่กระทรวงการคลังค่ะออกพันธบัตรพิเศษรุ่นเราไม่ทิ้งกันค่ะวงเงิน 50,000 ล้านบาทเริ่มขาย 14 พฤษภาคมนี้ค่ะ นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าวเรื่องการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษรุ่นเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณพ.ศ. 2563 แบบไร้ใบตราสารโดยมีวัตถุประสงค์ในการระดมทุนเพื่อบรรเทาผลกระทบและแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตามแผนงานโครงการของรัฐบาลภายใต้พรก.กู้เงินวงเงินไม่เกิน 1 ล้านล้านบาทซึ่งพันธบัตรออมทรัพย์เป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินค่ะที่หลากหลายของรัฐบาลซึ่งจะสนับสนุนการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยของประชาชนรายย่อยและเป็นการเยียวยาให้กลุ่มประชาชนที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่ตลาดการเงินมีความเสี่ยงจากความผันผวนของเศรษฐกิจโดยจะเริ่มจำหน่ายในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 เวลา 8:30 น.วงเงินไม่เกิน 50,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยแบบเป็นขั้นบันไดค่ะ รุ่นอายุ 5 ปีเฉลี่ยร้อยละ 2.40 และรุ่นอายุ 10 ปีเฉลี่ยร้อยละ 3 ต่อปี นางแพทริเซีย มงคลวณิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะให้รายละเอียดการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษ รุ่นเราไม่ทิ้งกันเพิ่มเติมว่าการจำหน่ายแบ่งออกเป็น 3 ช่วง โดยสัปดาห์ที่ 1 จำหน่ายให้ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป สัปดาห์ที่ 2 จำหน่ายให้ประชาชนรายย่อยซื้อได้ก่อน แบบจำกัดวงเงิน 2 ล้านบาทต่อคนต่อธนาคาร และสัปดาห์ที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป เปิดให้ประชาชนทั่วไปและนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรเข้าซื้อได้แบบไม่จำกัดวงเงิน โดยสามารถซื้อผ่าน Bond Direct Application ค่ะ และช่องทางของธนาคารตัวแทนจำหน่าย 4 แห่ง ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ จบการเสนอข่าว 19:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.